เพลง Dynamite ของทั้ง เจ็ด หนุ่ม BTS นับเป็นเพลงที่มีภาษาอังกฤษล้วนเพลงแรกของวง และมีทำนองเพลงที่สนุกสนาน เพลิดเพลิน เหมือนได้พาเราย้อนยุคไปในปีเก่าๆ อีกทั้งใน เอ็ม วี ยังสอดแทรกบรรยากาศและท่าเต้นที่คุ้นชินตา ชวนให้เราคิดถึงอยู่ไม่น้อย วันนี้ทัดดาว Channel จะพาทุกคนมาร่วมกันคิดวิเคราะห์ ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ใน เอ็ม วี Dynamite กันบ้าง โดยเนื้อหานี้เป็นมุมมองของพวกเรานะครับ หากใครคิดเห็นอย่างไรเพิ่มเติม สามารถพูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคร่าวๆเกี่ยวกับเพลงในครั้งนี้ก่อนนะครับ ทำนองโดยรวมจะมีบรรยากาศเก่าๆของดนตรีในยุค หกสิบ ถึง เก้าสิบ ซึ่งในยุคนั้นเป็นช่วงที่มีเพลงหลากหลายแนว และมีศิลปินในตำนานเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ไมเคิลแจ็กสัน Bee Gees Donna Summer The Jackson Five The Beatles The Eagles เอ ซี ดี ซี David Bowie Queen เป็นต้น เรียกได้ว่าเป็นยุครุ่งเรืองของดนตรีเลยก็ว่าได้ มาเริ่มกันที่ฉากแรก หนุ่มๆจะยืนรวมกัน โดยมีพื้นหลังเป็นท้องฟ้า ซึ่งเป็นการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกท้องฟ้าขึ้นมาประกอบฉาก เพื่อให้ได้บรรยากาศคล้ายๆกับเพลงเก่าๆ จากนั้นจะตัดไปที่ห้องของจองกุกที่มีลักษณะเหมือนกับห้องใต้หลังคาในแถบประเทศเมืองหนาว โดยในห้องของจองกุกก็มีสิ่งของต่างๆวางอยู่ทั่วห้องที่บอกใบ้ถึงยุคใน เอ็ม วี นี้ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ปกอัลบั้ม Abbey Road ของวง The Beatles ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า โปสเตอร์จากภาพยนตร์เรื่อง The Terminator หรือคนเหล็กในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ โปสเตอร์พีระมิด International Brazil แปดสิบเอ็ด ของวง Queen ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง โปสเตอร์ปกอัลบั้ม Aladdin Sane ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม จากตำนานร็อกอย่างเดวิดโบวี รวมถึงโปสเตอร์อัลบั้มรวมของ เอ ซี ดี ซี ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ขึ้นมา แถมยังมีเครื่องเล่นเกม Super Famicom ปี หนึ่งเก้าแปดห้า เป็นต้นครับ โดยการแต่งกายของจองกุกที่อยู่ในห้องนี้ ทั้งการแต่งกายที่ดูย้อนยุคและท่าเต้นของเขา ที่สื่อถึงไมเคิลแจ็กสัน อีกทั้งจองกุกยังมีการขยิบตาทิ้งไว้ เหมือนสื่อเป็นโรแมนติกแบบนัยๆว่า ผมกำลังสนใจคุณอยู่นะครับ ต่อมาเป็นฉากของ อาร์ เอ็ม ที่เราจะเห็นเขาอยู่ในร้านขายแผ่นเสียง ซึ่งในยุคก่อนนั้นแผ่นเสียงเป็นที่นิยมในการฟังเพลงและขายดีมากๆ แต่ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเราจะเห็นร้านขายแผ่นเสียงน้อยลงไปเรื่อยๆ แถมในฉากนี้ก็จะเห็น อาร์ เอ็ม แอบโปรโมทเพลงของ Dynamite ที่มีขายจริงด้วยนะครับ และหากเราสังเกตที่ประตูจะมีคำว่า เจ็ดเก้า Sweet Record อยู่ เลข เจ็ดเก้า อาจจะเป็นการสื่อถึงว่าในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เป็นยุคทองของแผ่นเสียงขายดี แถมมีร้านแผ่นเสียงปัจจุบันหลายร้าน ใช้เลขนี้เป็นส่วนหนึ่งในการตั้งชื่อร้านด้วย ต่อมาที่ฉากของ เจโฮป บรรยากาศของร้านจะเป็นร้านเบอร์เกอร์และโดนัท โดยลักษณะของร้านที่มีโดนัทขนาดใหญ่วางอยู่ด้านบนหลังคา แน่นอนครับว่าร้านนี้คือร้าน Landy's Donut ที่อเมริกา แต่ใน เอ็ม วี นี้จะเปลี่ยนสีโดนัทเป็นสีม่วง ซึ่งเปรียบเสมือนสีประจำวงของหนุ่มๆ BTS ไปแล้ว ซึ่งร้านโดนัทร้านนี้ หากใครจำได้ ภาพยนตร์ดังอย่าง Iron Man สอง ก็เคยมาถ่ายทำที่ร้านนี้ และภาพยนตร์แอนิเมชันอย่างซูโทเปีย ก็เคยล้อเลียนโดนัทนี้ โดยการนำมาเป็นอนุสาวรีย์ในเรื่องอีกด้วย จากนั้นในฉากที่จีมินเต้นอยู่ด้านนอกร้านโดนัท และวีที่อยู่ที่รถไอติม ก็มีท่าเต้นที่ทำให้เราชวนนึกถึงไมเคิลแจ็กสัน ทั้งท่าเต้นเตะขา และท่าเด้งเป้าของเขา และการใส่แว่นทั้งจีมินและวี ก็เหมือนกับไมเคิลที่ชอบใส่แว่นเช่นเดียวกันก็ได้ ถัดมาเป็นฉากที่สนามบาส โดยบาสเกตบอลถือว่าเป็นกีฬายอดนิยมของชาวอเมริกาเลย ซึ่งสิ่งที่ซ่อนอยู่ในฉากนี้อาจเป็นการที่สีของกำแพงถูกวาดขึ้นด้วยสีทั้งเจ็ดสีที่เหมือนกับหนุ่มๆทั้งเจ็ดคน แถมด้านหลังยังมีป้ายเขียนว่า Make It Right ซึ่งเป็นเพลงของ BTS จากอัลบั้ม Persona และ Map of the Soul เซเว่น อีกด้วย ฉากต่อมาที่น่าสนใจก็คือ ฉากที่หนุ่มๆเต้นอยู่หน้าตึกที่มีคำว่าดิสโก้ขนาดใหญ่อยู่ด้วย ยิ่งเป็นการสนับสนุนความคิดที่ว่า เอ็ม วี นี้สื่อถึงเพลงแนวแบบดิสโก้ และท่าเต้นหลายท่าใน เอ็ม วี ก็เป็นท่าที่ชอบใช้ในการเต้นดิสโก้อีกด้วย ซึ่งในฉากนี้หากใครที่ชอบดูหนังอาจจะคุ้นท่านี้กันมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการดวลเต้นจากหนังเรื่อง Pulp Fiction หรือท่าเต้นจาก เอ็ม วี Staying Alive ของวง บี จี อีกด้วย และในฉากของหนุ่มๆที่อยู่ในบรรยากาศเหมือนในคลับ ท่าชี้นิ้วเป็นท่าเต้นพื้นฐานของการเต้นดิสโก้อีกด้วย ต่อมาเป็นฉากที่สดใสที่เหมือนกับในตอนเปิด เอ็ม วี ที่มีระเบิด DYNAMITE สวยงามที่สอดคล้องกันดีกับเนื้อหาของเพลง ที่ว่าจะทำให้เมืองสว่างสดใสเหมือนกับระเบิด DYNAMITE ครับ เรียกว่าเพลงนี้ครบเครื่องทั้งทางด้านดนตรี เนื้อเพลง และเรื่องราวที่ซ่อนอยู่มากเลยนะครับ ฟังกันเพลินๆได้หลายรอบไม่มีเบื่อ สุดยอดจริงๆครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นมุมมองคิดวิเคราะห์จากพวกเรานะครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ็ม วี นี้ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ทัดดาวชาแนลก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ